ที่ใดผูกพันณที่แห่งนั้นสังคมกลมเกลียวเกิดความแน่นเหนียวและคงมั่นสร้างสรรค์ไมตรี รวมตัวด้วยใจสมัครต่างก็รักอุดมการณ์ที่มีจับมือประสานน้องพี่ณที่แห่งนี้คือสหกรณ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อขบวนการสหกรณ์ไทย พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสด้านการสหกรณ์ต่อบุคคล กลุ่มบุคคล ตลอดจนทรงปฏิบัติภารกิจโดยการนำแนวทางวิธีการสหกรณ์ไปประยุกต์ใช้ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาโดยตลอด และทรงเห็นว่าการปลูกฝังการสหกรณ์แก่เด็กและเยาวชนในโรงเรียน จะก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในกลุ่มของเด็กนักเรียน เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม ตลอดจนการรวมกลุ่มกันดำเนินกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะของเด็กนักเรียนไปจนถึงครูผู้ปกครองและประชาชน ให้สามารถนำการสหกรณ์ไปใช้ในท้องถิ่นอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จะก่อให้เกิดการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น จึงมีพระราชกระแสกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ นายเสงี่ยมมาหมื่นวัย ในโอกาสเข้าเฝ้าณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้นำพระราชกระแสไปดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา และถือว่าวันที่ เจ็ด มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสหกรณ์นักเรียน ถึงปัจจุบันการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในสถานศึกษา เป็นการจัดการเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้อย่างเป็นวิถีชีวิต โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต โดยสามารถบูรณาการได้ในทุกกลุ่มสาระวิชา ดังนั้นจึงเป็นการเรียนรู้การสหกรณ์ตามหลักการที่แท้จริง ย่อมส่งผลต่อการสร้างคุณธรรม การอยู่ร่วมสังคมในอนาคตย่อมเจริญดีงาม สอดคล้องตามภารกิจการเผยแพร่ส่งเสริม ระบบงานสหกรณ์สู่ประชาชนของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้ร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่จัดการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ โดยเฉพาะโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ซึ่งการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาสหกรณ์ให้กับเด็กนักเรียนนั้น สามารถสอนควบคู่กับวิชาต่างๆได้ และเพื่อชี้ให้ทุกโรงเรียนเห็นว่าการมีกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน เป็นโอกาสที่เด็กจะเรียนรู้สิ่งที่มีความหมายกับชีวิต เพราะสหกรณ์เป็นวิถีชีวิต และสร้างพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย สอนให้ทุกคนวางแผนร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ความสำเร็จคือเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้านสหกรณ์ที่ชัดเจน มีการปฏิบัติการในระบบการทำงานของนักเรียนที่เป็นกรรมการสหกรณ์ มีการจัดระบบบัญชี เกิดระบบการทำงานร่วมกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เด็กนักเรียนมีคุณลักษณะและพื้นฐานความคิด นิสัยและเรื่องขององค์ความรู้ที่เด็กจะได้รับจากการเรียนรู้ด้านสหกรณ์ และสามารถนำไปปรับใช้ดำเนินชีวิต และเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป ในปีนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้ร่วมกับโรงเรียนบ้านปากดง จัดกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดได้มีการจัดงานในวันนี้ขึ้นนะซึ่งเป็นงานกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนสืบเนื่องมาจากพระเทพรัตนราชสุดาได้มีพระราชดำริเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กับท่านอธิบดีกรมเสริมสหกรณ์ว่าควรที่จะนำความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของกิจการสหกรณ์นำไปเผยแพร่ในโรงเรียนต่างๆนะเพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นมีความรู้เรื่องการสหกรณ์ในโรงเรียนซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำไปเผยแพร่ต่อของชุมชนนะฮะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเรื่องของของประเทศชาติในด้านทางเศรษฐกิจและสังคมกิจการของการสหกรณ์ในโรงเรียนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานในเรื่องของความรู้ความคิดในการที่จะนำเอาเรื่องการบริหารจัดการหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้กลับมาใช้ประโยชน์
โรงเรียนบ้านปักดงนะครับก็มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการเรียนการสอนในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นรากฐานหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ระบบสหกรณ์ ซึ่งในส่วนของสหกรณ์ก็คือการจัดระบบ เศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่กลุ่มต่างๆด้วยระบบประชาธิปไตยและกลุ่มการทำงานเป็นทีมต่อไปในอนาคตซึ่งเด็กจะนำไปสู่ชีวิตจริงใน ครอบครัวและชุมชนต่อไปในอนาคต
โรงเรียนอนุบาลวังสะพุงเป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์การเรียนรู้ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ได้เกิดการเรียนรู้ในการปฏิบัติจริง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คุณก็ได้ จัดทำสินค้าขายเป็นสามรายการ เป็นเครื่องแบบนักเรียน เครื่องใช้ในครัวเรือน และหมวดเครื่องเขียน นักเรียนก็ได้มาซื้อของ ตอนเย็นก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายและสิ้นในแต่ละสิ้นเดือนก็มีการสรุปในสิ้นปีก็มีเงินปันผลให้กับนักเรียน
ความสำเร็จของงานส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียนวันนี้ คืออนาคตที่ดีของเยาวชน นักเรียนที่ได้บ่มเพาะคุณธรรมการอยู่ร่วมกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันจะนำพาให้สังคมและประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน
สหกรณ์ก้าวไกลด้วยน้ำพระทัยขององค์ราชัน สื่อตรงต่อกันเรายึดมั่นอุดมการณ์ตั้งไว้ สหกรณ์มั่นคงชาติดำรงยั่งยืนสืบไป สหกรณ์ก้าวไกลด้วยน้ำพระทัยในหลวง